ภาวะ mis-c นะคะมันก็คือกลุ่มอาการที่เป็นหลังจากที่เด็กติดเชื้อโควิดค่ะ โดยเด็กเนี่ยก็จะมีอาการอักเสบในหลาย ๆ อวัยวะในร่างกายนะคะ ซึ่งมันเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยที่ทำงานผิดปกติไป เนื่องจากเกิดการติดเชื้อโควิดเนาะ ในส่วนหนึ่งนะคะก็จะมีอาการที่ค่อนข้างรุนแรงถึงขั้นที่จะช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้ค่ะ บางคนเนี่ยก็คืออาจจะแบบมีภาวะความดันต่ำนะคะ อาจจะต้องแบบรักษาใน ICU เนาะแต่ว่าก็จะมีส่วนหนึ่งที่แบบรุนแรงมากๆเลยก็ถึงขั้นว่าอันตรายมากๆเลยทีเดียวค่ะ อย่างที่เราทราบกันว่าอาการของโควิดนะคะ ในเด็กอ่ะมันจะไม่ค่อยรุนแรงเนาะอาจจะแค่ว่ามีไข้มีไอมีน้ำมูกเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ามันก็มีรายงานค่ะว่าหลังจากที่เด็กติดโควิดมาแล้วเนาะหลังจากนั้นก็เกิดอาการอักเสบทั่วร่างกายขึ้นมานะคะ โดยที่เขาอธิบายว่ามันเกิดจากการที่เชื้อโควิดเนี่ยในเด็กเข้าไปสู่ร่างกายของน้องเนาะแล้วก็ไปกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานผิดปกตินะคะ ก็คือระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะหลั่งสารอักเสบออกมาเพื่อต้านเชื้อโควิดเนาะซึ่งสารอักเสบเนี้ยนอกจากว่ามันจะทำให้แบบต้านเชื้อโควิดแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายด้วยค่ะ ซึ่งมันก็จะอักเสบในหลาย ๆ ระบบนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยมันก็มีการทำงานในระบบต่างๆ ที่ผิดปกติไปค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าการอักเสบนั้นไปเกิดที่หัวใจนะคะ มันก็จะเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้ ซึ่งก็จะเป็นภาวะอันตรายในเด็กมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ